นายธวัช เบญจาธิกุล อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ตรวจราชการที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตร โดยมีนายพงศักดิ์ศรีนามน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพิจิตร และพนักงานเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติการฝึกอบรมสาขาวิชาชีพต่างๆ ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพิจิตร จากนั้นให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในระลอกสอง ทำให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานต้องปรับกลยุทธ์ให้มีการเรียนการสอนการฝึกอบรม หรือถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เดิมต้องมีผู้เข้ารับการอบรมมารวมตัวกัน ต้องมาเรียนในสำนักงานหรือที่ตั้ง แต่หลังจากก้าวสู่เป็นการฝึกระบบแบบ New Normal นั้น ดังนั้นทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน ทุกแห่งทั่วประเทศได้จัดหลักสูตรอบรมออนไลน์ฟรี ยี่สิบ หลักสูตร อาทิการใช้โปรแกรม Microsoft Excel Advanced การผลิตสื่อโฆษณา หนังสั้นด้วยสมาร์ทโฟน เทคนิคการสร้างร้านค้าและขายสินค้าออนไลน์ การสร้างงานสร้างอาชีพด้วยระบบ e-commerce การออกแบบและตกแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop Illustrator การสร้างแอปพลิเคชัน โมบาย ระบบ Android การเขียนแบบก่อสร้าง สาม ดี การใช้โปรแกรมพื้นฐาน ข้อมูลด้วย Google Form เป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรอื่นๆ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก
ถ้าผ่านเกณฑ์ประเมินเนี่ยเขาก็จะได้รับวุฒิบัตร วุฒิบัตรก็ไม่ต้องเดินทางมาหาเรานะฮะสามารถที่จะปริ้นจากระบบได้เลยด้วยตนเองการช่างไฟฟ้าภายในอาคารอย่างเงี้ยหรือว่าช่างเครื่องปรับอากาศท่านจะต้องเข้ามา ใช้เครื่องมือ มีการเจาะผนังมีการร้อยท่อมีการอะไรอย่างเงี้ยฮะมีการติดตั้งที่ต้องใช้ของจริงไม่ไม่เกิดทักษะทำนองนี้ครับ ก็คือสองระบบก็คือใช้ซูมในทางทฤษฎีแล้วก็มาปฏิบัติณ ณที่ตั้งเราด้วยการลงมือปฏิบัติใช้เครื่องมือหยิบอุปกรณ์หยิบไออุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆในในการประกอบอาชีพครับ